สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับเจี๊ยบเพชรยนต์ครับผมวันนี้ครับอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ครับถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่ง พบกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า อี ปี สิบสอง ครับผมราคาตั้งไว้ครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ครับนี่ยังพบเห็นบนถนนอยู่นะทั่วไปเลยรถใช้งาน เอ่อสะดวกสบายครับคันนี้ใช้งานง่ายครับดูแลรักษาง่ายนะ ก็คันนี้ครับ ผ่อนเริ่มต้นนะคันนี้อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทโดยประมาณครับโดยเริ่มต้นนะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวเช่นเคยครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่เครดิตของทางลูกค้าเนาะ สำหรับเจ้าตัว Toyota Vios คันนี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับในรายละเอียดในส่วนต่างๆเนาะอันนี้ให้ดูเบื้องต้นครับบรรยากาศโดยรวมของ Toyota Vios คันนี้ครับนี่นะหน้าตาแบบนี้ครับ คันนี้จะน่าใช้แบบไหนนี่เดี๋ยวพาไปดูกันในรายละเอียดครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนครับในส่วนของด้านหน้าครับเป็นไฟ multi-reflector ครับแบบนี้นะกระจังหน้าโครเมียมครับสามชั้น ถัง ต่อมาครับในส่วนของด้านล่างครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคันนี้มีมาให้นะครับผมนี่นะดูเส้นสายกันสักนิดนึงครับกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับ รถปี สิบสอง ครับเส้นสายยังคมๆสวยๆครับสีสันเรียบร้อยดีนะครับผม ดูรอยต่อรอยตะเข็บต่างๆครับค่อนข้างเรียบร้อยนะตัวนี้ใครหาใช้อยู่ครับ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งทางเรื่องหนึ่งครับ คันนี้ครับ ตัวแม็กครับตัวนี้ได้เป็นแม็กขอบสิบห้านะเดิม ปียางเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง นี่นะผมยางได้เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับผม ด้านหน้าครับเป็นดิสเบรกครับตัวนี้ นี่นะกับ Toyota Vios คันนี้ครับ ถัดมาครับมาดูในส่วนของกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถ แบบนี้นะ รวมถึงครับนี่เส้นสายให้ดูสักนิดนึงครับ คมๆกระจกครับได้เป็นกระจกเดิม นี่นะสวยๆครับ ถัดมาครับพาดูด้านในกันสักนิดนึงก่อนนี่นะภาพรวมด้านใน ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเปิดมาจากฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านี่ครับสภาพภายในเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของโครงสร้างกันสักนิดนึงครับ ตัวแผงประตู ให้ดูแผงประตูกันก่อนครับภาพรวมแผงประตูครับไม่มีขาดไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักเนาะ ถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านข้างครับไล่เรียงลงมาครับ ดูรอย เม็ดอายต่างๆครับนี่นะชัดเจนครับสวยๆ แบบนี้ รวมถึงนี่ครับ มาดูกันต่อในส่วนของหัวน็อตต่างๆที่ขอบประตูนะ เรียบร้อยสวยงามครับ ตัวเพจนะครับ ชัดเจนนี่นะ นี่ครับให้ดู เส้นสายต่างๆของตัวรถครับตัวรถครับ สามารถดูในส่วนของเส้นสายได้นะ ถ้ามันไม่มี โค้ดมีบุบมีอะไรเนี่ย ก็ค่อนข้างการันตีในเรื่อง เอ่อการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรพวกนี้ครับ เนี่ยอันนี้ให้ดู ส่วนพวกเม็ดอาร์คนะ เรียงเรียบร้อยครับ การันตีครับว่าไม่มีพลิกคว่ำจมหนักเอ่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับชนหนัก นี่นะ ตัวเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของ ด้านหลังนี่ครับ ตัวนี้มี water guard มา ติดมาด้วยแล้ว ต่อมาครับมาดูในส่วนของประตูด้านหลังกัน ให้ดูในส่วนของแผงประตูก่อนครับ แผงประตูเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนี่นะแบบนี้เลย ไล่เรียงลงมาครับ เช่นเคย มาดูกันในส่วนของตัว รอยเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่นะมองเห็นชัดเจน ถัดมาครับมาดูในส่วนของโครงสร้าง นี่ครับ เส้นสายนี่เรียบร้อยตรงแนวเลย นี่ครับไม่มีชนหนักแน่นอน มาดูในส่วนของ ดูซอกกันสักนิดนึงครับ หัวน็อตครับมุมเดิม นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ให้ดูในส่วนของ ด้านในนิดนึง ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับผม เรียบร้อยสวยงามดี นี่ครับ ในส่วนของล้อหลังล้อหลังจะเป็น ดิสเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อเลย ถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านหลัง ไฟท้ายครับ นี่นะสวยๆครับเรียบร้อยตัวนี้มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับสองจุดนะ นี่นะซ้ายขวาแบบนี้นะครับผม นี่นะสองจุดครับ นี่ครับรูปร่างของด้านหลังเดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดดูในส่วนฝาท้ายให้ดูสักนิดนึงนะครับ มาครับมาต่อกันในส่วนของฝาท้ายด้านหลังนะครับอันนี้เปิดให้ดูกันเลย ให้ดูภาพรวมก่อนครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไล่ดูจากรอบนอกเข้าไป นี่ครับ ตัวซอกต่างๆนะครับ นี่นะ รอยเม็ดอาร์คนะครับมองเห็นชัดเจนครับผมอันนี้ไม่ต้องเล็งมาก ตัวขอบฝากระโปรงนะครับรวมถึงหัวน็อตต่างๆเรียบร้อยดีครับ ไล่เรียงกันไปครับนี่นะดูแบบนี้เลย ตัวร่องรอยต่างๆครับเรียบร้อยสวยงาม ดูหัวน็อตเข้าฝั่งนี้ เป็นไงครับหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่นะให้ดู ได้ครับมาถึงในซอกฝั่งซ้ายนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆมองเห็นชัดเจนครับ นี่นะแบบนี้ ถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านในกันบ้างครับด้านในนะตัวนี้จะมีแผ่นรอง มีถาดรองมาให้ นะครับผม นอกจากส่วนฐานล้อแล้วครับเดี๋ยวเราให้ดูกัน องค์ประกอบอื่นครับ ด้านข้างครับนี่ครับตัวแผง ปูผ้าด้านในครับไม่มีขาดไม่มีย่นนะครับผม ตรงกลางนะครับแบบนี้เลยด้านซ้ายครับ ผ้าตึงๆเขาไม่มีขาดไม่มีย่นครับในส่วนของโครงสร้างครับเช่นเคยเรามาดูในส่วนของคานหลังกันครับ คานหลังครับค่อนข้างเรียบร้อยครับนี่นะแบบนี้ครับไม่มีโดนมาแน่นอน รอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆครับมองเห็นได้ชัดเจน นี่นะนี่เปิดไฟให้ดูเลย นี่ครับ มองเห็นได้ชัดเจนไม่ต้องเล็งนะครับผม ถัดมาครับ เดี๋ยวเปิดดูสักสักนิดหนึ่งครับ ด้านล่างครับนี่นะยางอะไหล่ครับ ชุดอุปกรณ์ถอดล้อนะครับอยู่ครบ นี่ครับแบบนี้เลย ก็ค่อนข้างเรียบร้อยครับสำหรับ ตัว อุปกรณ์ต่างๆครับรวมถึงด้านหลังครับมีไฟเบรกดวงที่สามนี่นะอยู่ตรงกลาง ไหนๆผ่านมาแล้วครับดูในส่วนของหลังคาสักนิดนึงครับนี่นะ หลังคาครับให้ดูการเรียบร้อยสวยงามดี ดูเส้นสายครับของตัวรถ นี่นะ ไม่มีพวกลักยิ้มอะไรพวกนี้นะครับผมเรียบร้อย ตัวล้อหลังครับผมนี่นะด้านขวาครับ มาครับมาต่อกันในส่วนของประตู เช่นเคยครับเราให้ดูภาพรวมกันก่อนนะ ในส่วนของประตูครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียบร้อยสวยงามไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุด นะครับผม ไล่กันไปดูต่อครับในส่วนของเม็ดอาร์คต่างๆครับที่แผงประตูนี่นะเห็นรอยชัดเจนนะครับผม ภายในครับดูจากฝั่งคนด้านด้านขวาครับ เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย ฝั่งนี้ครับก็มีวอเตอร์การ์ดติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันต่อ ตัวนี้ครับอ่ามาทีนี้ฝั่งคนขับแล้วในส่วนของฝั่งคนขับครับตัวแผงประตูครับเรียบร้อยดีไม่มีแตกไม่มีหักเช่นเคย นะครับผมมาดูในส่วนของประตูต่อครับ ร่องรอยต่างๆครับนี่ครับรอยเม็ดอาร์จะพยายามส่องไฟให้เห็นนะครับผมนี่นะมองเห็นชัดเจน นะครับผมเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ รวมถึงครับนี่ให้ดูด้านข้างครับ ประมาณนี้เลยนะความเรียบร้อยดูในส่วนโครงสร้างกันสักนิดนึงก่อนครับก่อนเข้าไปดูในส่วนของภายใน โครงสร้างครับนี่ให้ดูเอ่อซอกครับ เม็ดอาร์คน็อตเดิม ความเรียบร้อยนะครับน็อตเดิมๆครับอยู่ครบ โครงสร้างเส้นสายครับสวยงามเรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ ดูรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆครับ นี่นะคมๆครับ ดูง่ายครับชัดเจนนะครับผม มาครับไปต่อกัน ในส่วนของด้านข้างครับนี่จะให้ดูแบบนี้นะตัวนี้ หัวน็อตครับ เดิมๆนะนี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับตัวเพจ สติ๊กเกอร์ต่างๆครับรวมถึงนี่นะตัวป้ายบอกลมยาง มีอยู่นะครับผม ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนภายในกัน ภายในครับตัวนี้ครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับผมนี่นะไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะครับผม ให้ดูกันก่อน ลักษณะของพวงมาลัยจะเป็นแบบนี้สามก้าน ด้านข้างครับ จะมีตัวปรับกระจกนะครับผมนี่นะอยู่ด้านนี้กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้าก็ไฟตัดหมอกนะ ไปเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูกันสักหนึ่งครับว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่ ทีเดียวติดนะครับผม นี่ครับกับเจ้าตัว ToyotaVios ครับ หนึ่งจุด ห้า อี ครับปี สิบสอง ครับคันนี้ไมล์แสนสี่ครับ นี่นะราคา สองแสนสี่หมื่น ก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนประมาณ สี่พันห้าร้อย บวกลบนะครับผมอันนี้นะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวครับสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ เจี๊ยบครับผม มาครับเรามาดูต่อกัน ในส่วนของภายในครับพวงมาลัยเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะก็พวงมาลัยเดิมครับไม่มีอะไรมากครับ เรียบร้อยสวยงามดีครับไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับผมนี่นะตัวพวงมาลัย ถัดมาครับในส่วนของแดชบอร์ดอันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง รอบเครื่องเดินนิ่งๆนะครับแบบนี้นะ ตัว อ่าตัวไม้ แสนสี่นะครับผมให้ดูกัน เกียร์นี่ครับ มาทุกเกียร์นะครับผม นี่นะครับ เกียร์ขั้นบันไดนะครับใส่ได้ทุกเกียร์ นะครับผมมาดูในส่วนของ ฟอนต์ข้างหน้าครับฟอนต์ข้างหน้าเป็นฟอนต์เดิมครับไม่มีอะไรมากครับคันนี้
กัน คนอย่างฉัน
ซูมเสียงก็
ไม่ ดีไม่ดีไม่เพรียบพร้อมเมื่อเธอจะไปฉันคงต้องยอม
ก็ประมาณนี้ครับอ่า ซูมเสียง ฟังเพลงไพเราะเพราะเพลงครับเช่นเคยตัวนี้ไม่ต้องดูแลอะไรมากครับกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับ หน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยว มาต่อครับในส่วนของปุ่มปรับครับเป็นปุ่มปรับแบบหมุนเออแบบหมุนนะครับผม รวมถึงหัวเกียร์ครับนี่รูปรูปร่างหัวเกียร์ครับนี่ไม่มีถลอกอะไรนะเรียบร้อยสวยงามดี เกียร์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับผม สวิตช์ เอ ยู เอส เอ ยู เอ็กซ์ เบรกมือนะครับผมช่องเก็บของก็อยู่ด้านนี้นะ ดูในส่วนของเก๊ะด้านหน้าครับ นี่นะ เรียบร้อยดีครับเปิดปิดใช้งานได้ เนี่ยตัววางแก้ว นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับบังแดดต่างๆนะครับผม ไฟสองแผนที่ครับเปิดปิดติดไฟกลางรถ เปิดติดนะครับผมให้ดูผ้าหลังคาสักนิดนึงครับ ภายในครับผ้าหลังคาครับ ค่อนข้างเรียบร้อยนะ ไม่มีขาดเลย ตึงๆครับผม ก็สำหรับเจ้าตัว Vios ครับตัวนี้ ตัวเบาะเนี่ยมันไม่มีขาดอยู่แล้วที่ผมมองดูนะเบาะสีดำครับข้างในเป็นเบาะหนัง ไม่มีขาดครับเรียบร้อยดี ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับน่าใช้ตัวนี้ยัง สามารถเอาไปใช้งานได้อยู่ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ดูแลค่อนข้างง่ายด้วยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขอจะจะขอพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันสักนิดนึงครับผม มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องครับให้ดูสักนิดหนึ่งนะครับผมห้องเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ด้านหน้านะครับอ่านให้ดูภาพรวมกันก่อนครับนี่นะคันนี้นะถูกต้องถูกคัน นะครับผมให้ดูห้องเครื่องภาพรวมครับ มองจากด้านบนลงมาครับนี่นะเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้ครับสะอาดสะอาดนะเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ครับด้านบนครับตัวแผ่นแผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ครบนะรวมถึงสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่นะแปะไว้หมดเลย ก็ไล่เรียงกันไปเลยแล้วกันครับขอบข้างนะครับ ฝากระโปรงหัวน็อตนะครับมีความเรียบร้อยนะไล่มา ดูต่างๆครับชัดเจนครับตาปั๊มโตโยต้านะอยู่ตรงนี้นะตัวสติกเกอร์บอกอะไรอยู่ครบ นะครับผม พวกรูต่างๆครับไม่มีการดึงมานะครับนี่เรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลย หัวน็อตครับนี่นะชัดเจนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของด้านข้างไล่ดูกันไป ด้านข้างครับความเรียบร้อยนี่ไล่เรียงลงมาครับสวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้กับเครื่องหนึ่ง เอ็น แซด นะครับผม มีรอบเดินเบาอยู่ นี่ครับดูความเรียบร้อยของห้องเครื่องครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับให้ดูกันแผงจิ้งหรีดอะไรเนี่ยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับตัวเครื่องเนี่ยแห้งๆนะ นี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับแบบนี้เลย แล้วก็ใครที่มองหาอยู่นะครับกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับคันนี้ครับ หนึ่งจุดห้า อี ครับจนในปี สิบสอง ไมล์แสนสี่ครับราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับเจี๊ยบนะครับผม นี่นะใครหาอยู่นะแบบนี้นะกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับผมฝากไว้ด้วย นะถ้าชอบใจหรือไงก็ทักมาครับลองโทรมาคุยกันก่อนนะ มาปรึกษากันครับว่า จะออกคันนี้นะต้องทำอะไรเงื่อนไขยังไงบ้างนะเบื้องต้นครับลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์เช่นเคยครับผ่อนเดือนประมาณ สี่พันห้าร้อย นะ เงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดก็ซื้อได้ครับผมคันนี้ นี่ครับอายุงานขอเกินหนึ่งปีนะครับผม นี่นะบรรจุอะไรให้เรียบร้อยแล้ว มาเลย คนเดียวก็ซื้อได้นะครับผมคันนี้นะ ลองดูครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งครับรถที่ใช้ง่ายดูแลง่ายแล้วก็ยังมีวิ่งอยู่ในท้องถนนให้เห็นกันอยู่ทุกวันนะครับกับเจ้าตัว Toyota Vios ครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผม ยังไงก็ฝาก กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ